ฝนกระหน่ำฟ้าผ่าคืนใจไม่หวั่นชีวิตฟื้นเลือดนักสู้
คู่ที่หกของรายการกันแล้วนะครับของลุมพินีซุปเปอร์ไฟท์นะครับคู่นี้นักชกไทยครับวันนี้ดวลเดือดเจอกับนักชกจากสาธารณรัฐประชาชนจีนนั่นเองนะครับ This is the sixth bout of tonight Thailand versus China เริ่มต้นกันที่มุมน้ำเงินก่อนครับนักชกวัย ยี่สิบสี่ ปี ฟิตซ้อมอยู่ที่นี่ ชั้นบน rooftop นั่นเองนะครับ นั่นคือโรงเรียนมวยไทยลุมพินีนั่นเองครับ Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner representing China หลินติง โรงเรียนมวยไทยลุมพินี มาจากจีนแต่ซ้อมอยู่ที่นี่ ก็เรียกว่าเจ้าถิ่นดีๆนี่เองครับ ชกมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ไฟต์ชนะ ยี่สิบ ไฟต์ครับ ในวัย ยี่สิบสี่ ปี หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ครับ one hundred fifteen pounds scheduled for three rounds หลินติง โรงเรียนมวยไทยลุมพินี เอาละฮะ มาถึงมุมแดงกันบ้างดีกว่าครับ นักชกจาก แปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทราอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ Ladies and gentlemen, please welcome the red corner representing ฉะเชิงเทรา Thailand ชลแหลก สอเฮงเจริญ เพราะนี่คือศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ ชาวต่างชาติถึงชื่นชอบ แล้ววันนี้ต้องขึ้นมาประลองกับคนไทย แปดสิบ ไฟต์ชนะ หกสิบ ไฟต์ครับ ชลแหลก สอเฮงเจริญ และสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ แหลมทองมีสิริ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเดินทางมาถึงคู่ที่หกของรายการแล้วนะครับ เป็นการชกในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เท่ากันฝ่ายแดงชลแหลก สอเฮงเจริญครับเจอกับนักชกจากประเทศจีนหลินติงโรงเรียนมวยไทยลุมพินี
ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับ นักชกมุมแดงก็คือชลแหลก สอเฮงเจริญครับนักชกวัย ยี่สิบ ปีนะครับจากอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา ชกมา แปดสิบ ครั้งชนะ หกสิบ แพ้ สิบหก แล้วก็เสมอ สี่ นะครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรครับ
ครับ
นะค่ายมวยสอเฮงเจริญนี่ก็ แม่ยังยังมีดาวรุ่งอยู่นะอ่ายังไม่
อืม
ยังไม่หมดไปนะครับสำหรับนักชกในค่ายนี้ในอดีตมีมวยเก่งๆเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนมุมน้ำเงินนะครับหลินติงโรงเรียนมวยไทยลุมพินีครับนักชกวัย ยี่สิบสี่ ปีจากประเทศจีนนะครับ สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับ ชกมา ยี่สิบเจ็ด ครั้งชนะ ยี่สิบ แล้วก็แพ้ เจ็ด ครั้งครับ ระยะหลังก็มาชกที่ลุมพินีรอบค่ำครับวันเสาร์ นะก็ ถือว่าฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับนักชกจีนรายนี้
ครับผมนะฮะพูดถึงโรงเรียนมวยไทยลุมพินีนะครับก็เปิดสอนให้กับผู้ที่สนใจที่อยากจะเรียนเรื่องของมวยไทยนี่ทุกระดับทุกเพศทุกวัยเลยนะฮะ จะเป็นระดับ beginner นะฮะแรกเริ่มเดิมทีนี่ก็ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าต้องการในระดับ advanced หรือว่า เอ่อที่จะเข้าร่วมในการแข่งขันก็สามารถที่จะมาเรียนได้ครับ
ใช่ครับ เรียนมวยจบปุ๊บเข้ามาดูที่สนามมวยต่อได้เลย
นั่นนะ
นะครับเพราะว่า เวทีสนามมวยอยู่ ใกล้ๆกัน
ใช่ครับ
นะครับติดกันเลยก็ว่าได้
นะนะอาคารจอดรถเนี่ยแหละครับชั้นบนสุดนะฮะ
ครับ
มามาเรียนได้เลยครับทุกเพศทุกวัยทุกระดับนะครับจะเป็นชายหรือหญิงอย่างว่าหรือว่าจะเป็นเด็กก็ได้นะครับ
ใช่ครับก็มี
เรามีอาจารย์เรียกว่าหลายระดับเลย
ใช่ครับก็มีครูมวยที่เป็นอดีตนักมวยดังหลายท่านเหมือนกันนะ ที่มาสอนมวยที่นี่ครับ
ครับ
ติดตามครับคู่ที่หกแล้วครับคู่นี้
นี่ฮะบางครั้งบางทีนี่เรียนมวยที่นี่แล้วนะฮะอยากจะขึ้นประลองกับนักมวยไทยได้เหมือนกัน
อืม หลายคนที่เรียนนี่ก็อยากจะขึ้นชกจริงๆนะ
<laughs> ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้วครับฝ่ายแดงชนแหลกฝ่ายน้ำเงินหลินติง มาวันนี้นี่ทางทีมงานของหลินติงครับมามาจากจีนเลยครับมา ถ่ายวิดีโอครับบันทึก บันทึกภาพของมวยคู่นี้เลยครับ โอ้โหเอาดูครับว่าจะลงเอยแบบไหน
อืม นะดูครับชนแหลกคนนี้นี่ ก็ถือว่าชกมานานนะ อายุก็ประมาณนึงครับแต่ว่าประสบการณ์ไม่ธรรมดาครับแต่ว่าหลินติงลุยต่อครับ แม่แลกหมัดกันดุเดือด ดูว่าจะครบยกไหมคู่นี้
นั่น
มีแข้งซ้ายครับชนแหลก หลินติงเตะขาครับต่อยหมัดต่อยหมัด ต่อยหมัดครับโอ้โหดูครับแลกกันแบบนี้โอกาสไม่ครบยกสูงเลยครับพี่แบน
นั่นน่ะสิครับเดินโอ้โหแล้วเอาโดนเข้าไปบ้างเหมือนกันครับชนแหลก โอ้โหอ่ะ มาหลินติงในช่วงต้นน้ำนี่แกบุกได้น่ากลัวครับ หมัดมาเป็นชุดเลยทีเดียวครับอ้าวตอนนี้เกาะในตี
อืม
แยกออกมาครับ
อ่า ลุยต่อครับหลินติง หลินติงต่อยหมัด ต่อยหมัด
นี่
ทีบครับชลแหลกหลินติงเตะขาครับ
อ้าว ชลแหลกโอ้โหทำไงดีครับเจอเจอบี้แบบนี้อ้าว พยายามที่จะคว้าคอเสียบเข่าตอบโต้ หลินติงยังยังเดินเข้าหามีนะมีหมัดเป็นที่พึ่งอ้าวสู้เข่าเหมือนกันหลินติง
อืม อ่ากระชากมาอือหือนี่ครับเหลี่ยมมวยไทยครับ แม่ก็ยังเป็นอะไรที่ได้เปรียบต่างชาตินะ
นั่นแหละฮะ
อืม เตะขาครับหลินติงร่างกายดีอยู่แล้วครับ อยู่ที่ชลแหลกครับโดนแล้วมีอาการไหม วงในตั้งแขนไล่แขนเอาไว้ครับแล้วก็เสียบเข่าครับโอ้โหแหลมๆเลย
โอ้โห นี่นะฮะเป็นเป็นอาวุธเด็ดนี่ที่นักมวยต่างชาติเนี่ยมาค่อนข้างที่จะ ขยาดอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเข่าหรือว่าจะเป็นศอกอะไรก็ตามทีนะครับ นี่ครับชลแหลกยังถือว่ายังชกในเกมของตัวเอง
อืม อ่ะหลินติงลุยต่อครับพยายามต่อยหมัด ชลแหลกไล่แขนเสียบเข่า ตีเข่าครับ
เดินครับยังเดินเข้าหาครับหลินติงเอามา โอ้โหเจอบี้ถึงตัวนี่แบบนี้ ชลแหลกยังถือยังทำได้ดีกว่านะฮะเอาแต่ก็อย่าประมาทครับ เกาะนายขวาขอตีโอ้โหเนี่ยครับเสียบไป เนื้อเนื้อเน้นเน้นทำแล้วขวาคายต่างหาก
วงในนี่หลินติงก็ไม่ค่อยชอบนะฮะ เจอมัดในนี่ไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่ครับ แต่ว่าวงนอกหมัดศอกนี่ก็ยังได้ลุ้นอยู่ครับแต่พอวงในเนี่ยฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้ฮะ
อืม
หมดยกที่หนึ่ง
ช่วงต้นถือว่าทำได้ดีนะครับหลินติงเน้นหมัดต่อยหมัดมามาเป็นชุดเลยครับ โอ้โหก็สร้างปัญหาให้กับชลแหลกเหมือนกัน แต่พอชลแหลกตั้งหลักได้เท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมครับตอบโต้เอาคืนแล้วก็มีเข่าใน
ไฟลุกโชนได้ร้อนแรง
เสียบเอาคืนนี่ครับปลามตีเข้าไปเน้นๆเลยฮะ
ไม่มีวันแพ้ แม้โดนแทง
อือหือ
ลุกขึ้นยืนท้าชะตา ไม่มีถอยไม่หวาดกลัว
นี่ครับแข็งแรงกว่าเยอะเลยครับ
เลือดนักสู้ ไหลในใจ ไม่มีถอย ตายก็ไป
ในแต่ละยกนะครับท่านผู้ชมครับกรรมการตัวบนกรรมการผู้ชี้ขาดตัวบนนะครับจะมีการเก็บใบคะแนนจากกรรมการทั้งสามมุมนะครับ ก่อนที่จะมีการส่งมอบให้กับฝ่ายเทคนิคเพื่อที่จะรวมคะแนนทั้งสามยกนะครับ พอมีการชูมือแล้วนะครับ จะมีการเอาคะแนนทั้งสามท่านนะฮะของกรรมการที่ให้คะแนนไปโชว์ให้เห็นนะครับ
นะยกที่สองครับลุยกันต่อครับนี่คือคู่ที่หกของรายการครับ ลุมพินีซูเปอร์ไฟท์ส่งเสริมมาตรฐานการแข่งขันการตัดสินลุมพินี
ครับ ตามกันต่อครับยกที่สอง เอาละครับต้นน้ำครับหลังจากที่ อ้าวโอ้โหต่อยเข้าไปครับโอ้โหโดนปัดเข้าไปครับชนแหลก
นั่นไง
โดนแล้วครับ
บอกแล้วครับว่าหมัดของ ทางด้านหลินติงนี่ไม่ธรรมดาครับ คือวงในนี่เป็นรองครับแต่วงนอกก็ยังมีหมัดมีศอกที่ได้ลุ้นอยู่ครับ
นั่นแหละครับ
ดูครับจะปิดเกมได้เลยไหมครับหลินติง ชนแหลกฟื้นหรือยังครับทุบทุบทุบโอ้โหต่อยแรงจริงๆครับต่อยน้ำกระจายครับ
โอ้โห
อ่ะ อยู่ครับหายเมาหรือยัง
นั่นนะสิถึงตอนนี้นะครับโอ้โหชนแหลก โดนนับแปดไปแล้วนะครับโดนนับแปดไปแล้วถึงตอนนี้ยังไงครับหลินติงเน้นหมัดมาอีกแล้ว
โอ้โหดูครับ
โอ้โหเอาละครับ
คือ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ต่อยแรงมากครับ อ่ะดูครับยังเป็นโอกาสที่หลินติงจะปิดเกมครับ มีลูกทีบครับมีลูกทีบแหมโยกหลบได้ครับจังหวะนี้แล้วก็เด้งตี
ชน อ่า โอ้โหครับ อย่างที่เลซ่าไปแล้วช่วงต้นน้ำเนี่ยจะเป็นช่วงอันตรายของหลินติงนะครับแล้วก็เนี่ยครับต่อยออกมาได้เสียวมาอีกแล้วครับดูเขาแข้งขามันอ่อนลงไปครับถ้าอย่างนั้นละโอ้โห โอ้โหชนแหลก
แม่โดนหมัดทีไรนี่วูบวาบวูบวาบตลอดครับอาการไม่ค่อยดีครับอ่ามีศอกบวกครับ ยังมีโต้ครับทางด้านชนแหลกเอ้าจังหวะนี้ครับร่วงเลยครับ โอ้โหนับสองกรรมการยุติเลยครับ
อือ
ปิดเกมจนได้ครับทางด้านหลินติง นักชกจากจีนนะครับ
โอ้โหครับ เดี๋ยวดูช็อตน็อกของหลินติงครับ เหตุเกิดตรงไหนดูแม่ดูครับดูครับลีลานี่นี่ใส่หมวกไปเลยอ้าว เป็นเป็นตัวการ์ตูนอะไรสักอย่างนะคุณต้องหนุ่ยนะ
ครับผม
<laughs>
เป็นอะไรอ่ะ ปลาฉลามหรือเปล่า
เออ
มองไม่ชัดนะฮะน่าจะเป็น ฉลามนะอ่านี่ฮะ โอ้โหอ่าเดี๋ยวไปดูอีกครั้งหนึ่งครับช็อต นี่ฮะเป็นช็อตที่ชนแหลกโดนนับครับ
นี่ฮะซ้ายเข้าไปนี่โอ้โหโดนนับแปดเลยหลังจากนั้นเนี่ยพยายามที่จะออกอาวุธมากขึ้นกว่าเดิมครับชนแหลกหวังเอาคืน นี่ครับแต่หลินติงก็เนี่ยฮะบุกแหลก โอ้โหของเขานี่ แข็งแรงทนทานจริงๆ อือหือเนี่ยครับเรียบร้อยเลย โอ้โหเหมือนจะเป็นศอกนะครับโดนศอกเข้าไป เรียบร้อยเลยครับ
สุดยอดแม่ต้องบอกสุดยอดทุกคู่จริงเพราะนี่คือการประกบคู่ที่เรียกได้ว่ามีทั้งเดือด แล้วก็มีทั้งน็อกด้วยนั่นเองนะครับ และผู้ชนะในไฟต์นี้ครับ The winner by knockout Blue corner Congratulations ลินติงโรงเรียนมวยไทยลุมพินี from China หรือว่าเป็น Baby Shark นะฮะ